สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการเป็นลูกผู้ชายที่แข็งแกร่งนะครับ มีเทคนิคแนะนำอยู่เจ็ดวิธีการ ถ้าทำตามนี้เจ็ดวิธีเนี่ยก็จะเป็นลูกผู้ชายที่แข็งแกร่ง เรามาดูกันก่อนว่าถ้าไม่แข็งแกร่งเป็นลูกผู้ชายที่อ่อนแอเนี่ยคุณต้องเจออะไรบ้างนะครับ อันดับแรกคือผู้ชายอ่อนแอต้อง โดนพูดดูถูก ใช่ครับคนเขาจะดูถูกคุณ หรือด่าคุณบูลลี่คุณ กลั่นแกล้งต่างๆนานา แล้วก็อาจจะถูกรังแกหรือว่าถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ที่สำคัญชีวิตแม่งล้มเหลวครับคนอ่อนแอโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จยาก ถ้าไปอยู่ในสนามรบคือคุณคือทหารที่ตาย นะครับ ส่วนหนึ่งก็คืออ่อนแอ อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของโชค นะครับเรามาดูเจ็ดวิธี ในการสร้างความ เข้มแข็งให้กับลูกผู้ชาย ทำยังไงเราถึงจะเป็นลูกผู้ชายที่แข็งแกร่ง นะครับเพราะช่องนี้เป็นช่องสำหรับผู้ชายซะส่วนใหญ่ นะครับ โอเคนะครับ เจ็ดวิธีที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับลูกผู้ชาย ข้อแรกก็คือต้องมีเป้าหมายในชีวิต แน่นอนครับเจ็ดวิธีนี้ผู้หญิงเอาไปทำก็จะแข็งแกร่งขึ้นครับ เราต้องมีเป้าหมายในชีวิต หาเป้าหมายที่ใช่ที่เป็นตัวของตัวเอง ที่ทำให้หัวใจเต้นแรง เมื่อมีคุณมีเป้าหมายแล้วคุณก็จะไปซอยเป็นเป้าหมายย่อยๆเป็นขั้นตอนต่างๆในการไปสู่เป้าหมายของชีวิต นะครับ อย่างเงี้ยครับคุณก็จะรู้ว่าจะต้องทำอะไรในชีวิตรู้ว่าอะไรสำคัญเพราะว่าเอาเป้าหมายในชีวิตเป็นตัวโฟกัส ชีวิตทิศทางการดำเนินชีวิตสิ่งที่เราจะต้องทำมันต้องสอดคล้องแล้วก็ทำให้เราไปสู่เป้าหมายของชีวิตได้ อันที่สองคือให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับร่างกายคุณก็จะแข็งแรงจิตใจคุณก็จะดี นะครับมีความเชื่อมั่นมากขึ้นมีความสุขมากขึ้น และแน่นอนเมื่อร่างกายแข็งแกร่งจิตใจก็จะแข็งแกร่งด้วย โดยเฉพาะถ้าคุณมีวินัยหรือคุณมีนิสัยที่ ยอดเยี่ยมในการคุมบังคับตัวเองให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ย คุณก็จะได้พลังจิต เรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า will power พลังจิตพลังใจที่แข็งแกร่ง บวกกับร่างกายที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับทั้งร่างกายและจิตใจ นะครับมันสำคัญที่จะต้องแข็งแกร่ง นะครับแล้วก็พยายามรวบรวมข้อดีหรือความสำเร็จที่ผ่านมาในอดีต หรือที่มันเจอในปัจจุบันก็ได้ ข้อดีความสำเร็จเช่นเคยสอบได้ที่หนึ่ง เคยท็อปวิชานั้นเคยวิ่งแถวบ้านแล้ววิ่งเร็วที่สุดเคยเล่นซ่อนหาชนะ ใช่เคยมีสาวมาชอบ เคยแข่งขันตอบปัญหาแล้วชนะระดับม.ต้น หรือว่าอยู่ม.สี่ ก็ชนะระดับม.ปลายอะไรประมาณนี้ครับ เคยสอบได้ที่หนึ่งของจังหวัดในวิชาคณิตศาสตร์อะไรก็ว่าไป เอาความสำเร็จเอาข้อดีของเราเช่นเป็นคนแข็งแรง เป็นคน กล้าสู้คนเนี่ยครับก็เขียนเข้าไป ใช่ครับรวบรวมข้อดีต่างๆแล้วก็มาอ่านทบทวนบ่อยๆมันจะเพิ่มพลังใจเพิ่มความแข็งแกร่งเราก็จะเห็นข้อดีแล้วเราก็สามารถพัฒนาข้อดีอื่นๆอีก นะครับในตัวเราให้มันมีความสำเร็จมากขึ้น โดยมองที่เป้าหมายชีวิตเป็นหลัก นะครับ เราก็สามารถพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จพัฒนาข้อดีในตัวเองเพื่อให้เป้าหมายในชีวิตมันสำเร็จ อ่ะมาดูความ ข้อที่สี่ก็คือเนี่ยนะครับ คือต้องวางเป้าหมายเล็กๆแล้วก็พิชิตมัน คุณจะแข็งแกร่งขึ้นมีคุณสมบัติที่ดีขึ้นมั่นใจขึ้น แล้วก็อันนี้สำคัญมากก็คือ ของบางอย่างเนี่ยเราต้องปล่อยวางครับเช่น เราไปจีบผู้หญิงคนนี้เขาไม่ชอบเรา โอเคปล่อยวาง วันนี้แย่จังฝนมันตกโอเคปล่อยวางเราควบคุมไม่ได้ครับปล่อยวางชิลกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราควบคุมได้เช่นความขยันเรียน เราต้องขยันความตั้งใจเรียนเราต้องตั้งใจเรียน เราต้องการเป็นคนที่พูดจาฉะฉานเราฝึกได้ เราต้องการเป็นคนพูดจาสุภาพเราฝึกได้ อันนี้คือสิ่งที่เราควบคุมได้เราอยากได้อันไหนเราคุมอันไหนได้เราคุมอันนั้นครับอันไหนที่มันคุมไม่ได้ คนจะนินทาเรา เราคุมไม่ได้ปล่อยไปปล่อยวางไป คนนี้จะชอบเราคุมไม่ได้ต้องปล่อยเขาชอบเราไป คนนี้จะเกลียดเราเราก็คุมไม่ได้อีก แต่ว่าเรื่องการชอบการเกลียดมันก็จะมีแบบ อุปนิสัยบางอย่างที่ ที่ทำให้คนชอบเราเยอะ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้แคร์นะครับว่าจะมีคนมาชอบผมมากมาย เพราะบางที ตัวเองมีคนมาชอบเยอะเกินไปฮอตเกินไปป๊อปเกินไปก็ ไม่มีอิสระครับผมบางทีอยากอยู่สันโดษสันโดษ แล้วอีกอันหนึ่งที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับผู้ชายคือการเรียนศิลปะการต่อสู้ ตอนเด็กผมเรียน มวยสากลนะครับแล้วก็ไปแอบดูเขาฝึกมวยไทย นะครับแต่ว่าผมไม่ได้เรียนมวยไทยนะครับแต่ว่าผมไปดูว่า มวยไทยเขาเรียนเขาซ้อมกันยังไงเราจะรับมือกับคนที่ใช้แม่ไม้มวยไทยยังไง ใช่ครับตอนนั้นผมก็คิดได้อย่างหนึ่ง ว่าถ้าเจอคนที่เก่งมวยไทยต้องทำให้เขานอน เพราะมวยไทยไม่มีการต่อสู้ในท่านอนเขาจะเสียเปรียบทันที นะครับแล้วผมก็ไปหัดสู้ในท่านอน ใช่ครับวิธีผมปราบมวยไทย ใช่ครับ แล้วพอผม ฝึกมวยสากลสมัครเล่นผมสามารถหลบ ได้อย่างรวดเร็ว นะครับการออกอาวุธของมวยไทยก็ไม่ได้รวดเร็วแม่นยำกว่า มวยสากลนะครับ แต่มันบางอย่างมันอาจจะรุนแรงอันตรายเช่นศอกหรือเข่า แต่ว่าไม่ได้เร็วกว่านะครับ boxing ธรรมดา นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเราอยากแข็งแกร่งเราต้องกล้าออกจาก สภาพเดิมๆ comfort zone ที่เราอยู่แบบสบายๆ ไปถิ่นที่มัน แปลกๆไปถิ่นที่ไม่สะดวกอย่างที่ตอนเด็กๆม สาม ผมก็ลองเข้ากรุงเทพคนเดียวครั้งแรก ใช่ มันก็แบบ มันไม่ใช่ comfort zone ของเด็กภูธรเด็กขอนแก่น เข้ากรุงเทพครั้งแรกไปคนเดียว ใช่ครับ ผมก็ได้ดิ้นรนได้ต่อสู้หรือ ใช่ ไม่เคยจีบสาวก็ไปจีบสาวครั้งแรกก็ถือว่าเป็นการออกจาก comfort zone เหมือนกัน ใช่ หรือเคยสู้ตัวต่อตัว วันนั้นโดนลุม เจ็ดคนผมก็ออกจาก comfort zone คนคนเดียวทำไงถึงจะอัดเด็กเจ็ดคนได้ นะครับ ซึ่งก็ต้องอาศัยการเอาตัวรอดสติปัญญาไหวพริบ ใช่ เมื่อเราออกจาก comfort zone บ่อยๆ เราจะแข็งแกร่งขึ้น ใช่ครับ เราจะกล้าแกร่งขึ้นมั่นใจมากขึ้น ใช่ครับ และนี่คือ เจ็ดข้อที่จะช่วยให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ทบทวนกันเลยนะครับผม หนึ่ง ต้องมีเป้าหมายชีวิต สอง ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ สาม ต้องรวบรวมข้อดีหรือความสำเร็จที่ผ่านมา เขียนมันออกมา ใส่ใน Google Cloud ก็ได้ แล้วก็ทบทวนมัน ดูมันบ่อยๆ สี่ อ่า ทำเป้าหมายของชีวิตเป็นเป้าหมายเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆพิชิตมันไปทีละขั้นทีละขั้น ห้า คือฝึกปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คนนู้นจะเกลียดเรา คนนั้นจะชอบเรา ฝนจะตก แดดจะออก เราควบคุมไม่ได้ เราปล่อยวาง แล้วมาควบคุมสิ่งที่ควบคุมเราได้ เช่น เราจะตั้งใจเรียน เราตั้งใจ เราจะพูดจาสุภาพ เราจะสุภาพ เราจะซื่อสัตย์ เราควบคุมได้ ใช่ครับ แล้วก็ข้อหก เรียนศิลปะการต่อสู้ มวยไทย มวยสากล เอ็ม เอ็ม เอ ยิยิสู คาราเต้ เทควันโด ยูโด เรียนให้หมด ถ้าคุณมีเวลา ถ้าคุณชอบไหน คุณเลือกเรียนอันนั้น นอกจากใช้ในการต่อสู้ มันจะเป็นการฝึกวินัย ฝึกร่างกาย ฝึกจิตใจ ฝึกความแข็งแกร่ง ใช่ครับ แล้วก็กล้า กล้าออกจาก comfort zone ที่คุณอยู่ กล้าไปสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย แล้วมันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องศุภรักษ์ขอบคุณครับผม